ผ้าตัดเสื้อค่ะ ผ้าไหมสีขาวโอโม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหาเนาะผ้าตัดเสื้อ หรือว่านะคะไปตัดกระโปรงไปตัดผ้าถุงได้ด้วยนะคะ เป็นผ้ารุ่นนี้เลยคุณลูกค้าขาดีแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะ เป็นผ้านะคะ รุ่นเดียวกับที่นุ่มสวมใส่อยู่นะ ตอนที่คุณลูกค้าเห็นนี้เลย ที่คุณลูกค้าเห็นเลยที่นุ่มใส่จะเป็นสีเหลืองรวงผึ้งนะคะ คุณลูกค้าขาที่นุ่มใส่จะเป็นสีเหลืองรวงผึ้งเนาะผืนนี้นะคะ สีขาวโอโมสีขาวโอโมนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นเสื้อรุ่นที่นุ่มใส่ที่เป็นคอวีนะคะ คอวีแขนกีบบัวค่ะ เป็นสีขาวโอโมนะคะ คุณลูกค้าคะที่คุณพี่พิริยาเนาะที่ตัดที่ตัดเป็นผ้าถุงอะค่ะคุณลูกค้านี่เลย รุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นผ้าชิ้นนี้รุ่นนี้เลยค่ะ ราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญก็มีของขวัญของฝากสุดพรีเมียมมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะผืนนี้นะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณพี่นะคะ คุณพี่จันทนานะคะ อยู่อำเภอพรหมคีรีนะคะอำเภอพรหมคีรีนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ สั่งซื้อเข้ามาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ผ้าฝ้ายนะคะไอ้ผ้าฝ้าย ผ้าไหมผสมฝ้าย ผ้าไหมผสมฝ้ายทำไมต้องบอกว่าเป็นผ้าไหมผสมฝ้าย เพราะว่ามีความเงางาม มีความเงางามทนทานนะคะ เหมือนผ้าไหมเลยคุณลูกค้าค่ะ เหมือนผ้าไหมเลยนะ และที่สำคัญนะคะ ความละมุน ความละมุนเห็นไหมคะคุณลูกค้าตัดเข้าเชฟเข้าทรงนะ ยิ่งซักยิ่งนุ่ม ยิ่งซักยิ่งนุ่มใส่สบายนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เหมือนผ้าฝ้ายเลยคุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญนะ สวยนานใส่ได้นานนะคะ รับประกัน หนึ่งร้อย ครั้งบวกบวกบวกเลยค่ะ คุณลูกค้าใส่ได้เลยเนาะซักเครื่องได้สีไม่ตกคุณลูกค้าเห็นไหมเพราะว่านุ่มสวมใส่ตลอดนุ่มจะใส่ตลอดนะคะ คุณลูกค้าจะเห็นเลยนะ ในหลายๆคลิปนะคะ ในหลายๆคลิปนะคะ คุณลูกค้าค่ะนุ่มใส่นานเลยนะ เป็นร้อยร้อยครั้งจริงๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ จนกว่าจะแบบว่าเป็นแบบจนกว่านุ่มเนาะจะตัดเป็นทรงใหม่ เป็นเสื้อสีใหม่อะไรเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ก็จะมีหลายแบบหลายทรงเนาะที่ให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเนาะคุณลูกค้าจ๋ายังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะ คุณลูกค้านะ ชื่นชอบนะคะ สินค้ารุ่นไหนแบบไหนสนใจนะคะ ผ้าตัดเสื้อสนใจตัดเสื้อหรือว่าจะสั่งซื้อผ้าถุง หรือว่านะคะจะสั่งตัดผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ทางร้านของเรานะคะ มีบริการนะคะ มีบริการแบบครบวงจรให้กับคุณลูกค้าเลยเนาะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าค่ะโทรมานะจ๊ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เนาะเพิ่มไลน์นะคะ L I N E เนาะที่เป็นแอปพลิเคชันอยู่ในไลน์นะคะ อยู่ในโทรศัพท์เนาะถ้าคุณลูกค้ามีนะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ง่ายๆ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เดี๋ยวทางร้านนะคะ จะจัดส่งเฉดสีผ้าให้เลือกนะคะ เพราะว่ามีเยอะมาก มีเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ วันนี้เนาะคุณจันทนานะคะ สั่งซื้อเนาะสีขาวโอโมชิ้นนี้เข้ามาเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ ที่ช่วยอุดหนุนสนับสนุนสินค้าจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่จันทนานะคะ อยู่อำเภอพรหมคีรีจังหวัดนคร ศรีธรรมราชค่ะยังไงก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ